สวัสดีจ้า วันนี้เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปเที่ยวคาเฟ่แถวบ้านเรานะคะ ซึ่งคาเฟ่ที่นี่ก็มีชื่อว่าอูซางินะคะ ซึ่งมาจากกระต่ายน้อยนั่นเองจ้า แล้วก็ที่นี่เขาจะจัดคาเฟ่ออกโทนสไตล์ญี่ปุ่นญี่ปุ่นจ๋าเลยจ้า เข้ามาเลยค่ะว่าบรรยากาศข้างในสวยรส perfect ขนาดไหน ตามมาเลยค่ะ แล้วก็หมุนซ้ายหมุนขวา โอ้โห ของขาเจ้าของ ของขาเจ้าของเกือบล้มพี่น้องเอ้ยค่ะแต่ action slow motion อยู่จ้ะ
ไปท้องฟ้าปะ
โอเคจ้าตามมาเลยค่ะ เราจะพาไปสั่งน้ำสั่งออเดอร์กันเลยค่ะ ออเดอร์ที่นี่มีหลากหลายเมนูนะคะ ส่วนเราก็สั่งชาเขียวไป2แก้วค่ะ และก็เราก็สั่งโอริโอนมสดปั่นไปจ้า จากนั้นนะคะเราออเดอร์เรียบร้อยแล้ว เราก็จะไปนั่งรอกันเลยค่ะ ส่วนคุณชายก็สั่งช้าที่สุดเลยกว่าจะได้แต่ละออเดอร์นี่ช้ามากเลย อ่านออกไหมครับตกลงก็ได้โอริโอปั่นนะคะ จากที่ เราออเดอร์เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงฮาโลวีนนะคะ แล้วก็ที่ร้านเขาก็จัดตกแต่งร้านด้วยโทนแบบฮาโลวีนกันทั้งร้านเลยค่ะ ถ้าช่วงเทศกาลไหนมันตรงกับเทศกาลไหนเขาก็จะตกแต่งร้านให้เข้ากับเทศกาลนั้นเลยนะคะ ที่นี่จัดสวนสวยน่ารักออเดอร์เราก็ได้แล้วค่ะ3แก้วค่ะ
กินไทยบ้าน
แล้วเราก็จะรับออเดอร์แล้วเราก็จะออกไปถ่ายรูปฉ่ำๆข้างนอกกันเลยนะคะ
ดิกดิก
บอกเลยว่าข้างนอกบรรยากาศดีมาก อันนี้เราก็ให้ชมบรรยากาศในร้านก่อนนะคะ ซึ่งแต่ในร้านก็จะตกแต่งด้วยฮาโลวีนเทศกาลฮาโลวีนค่ะ อันนี้กระต่ายผีน้อยค่ะ กระต่ายน่ารักมากเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นฮาโลวีนจ้า รูปการ์ตูน น่ารักมากเลยค่ะ แต่ละมุมที่ร้านนี้นี่สวยงามมากๆเลยค่ะ อันนี้ก็ตั้งอยู่แม่น้ำคูเองนะคะ แม่น้ำคูเองจ้า ใกล้ๆบ้านเรานี่เอง อันนี้บรรยากาศรอบๆร้านนะคะ บรรยากาศรอบๆร้านก็จะแต่ละมุมแต่ละที่ก็จะตกแต่งไปด้วยญี่ปุ่นจ๋าๆเลยจ้า สวยงามมากๆเลยค่ะ เราไปตอนเย็นเนาะไม่ค่อยมีคนบรรยากาศดีมาก
พูดญี่ปุ่นดิ พูดญี่ปุ่นดู
โอมากาเซโฮเซมอน
พูดญี่ปุ่นดิ พูดญี่ปุ่นดิเซมาฮากุเต้
กุยยันหึ่น
กุยันฮึนกุยันฮิ โอเคอ่ะพูดญี่ปุ่นดิคนละคำ อ่ะเร็ว
Google ก่อน
เซมากุเตะ จะทำถ่ายให้มันสูงอ่ะ
เราก็กินลมชมวิวไปเรื่อยๆเลยนะคะ บรรยากาศสวยๆ เหมาะกับการถ่ายรูปแล้วก็เช็คอินวันหยุดมากๆนะคะ ถ้าวันไหนคนไหนไม่มีที่ไปก็แนะนำที่นี่นะคะ อยู่ที่อำเภอปลวกแดงจ้า
ยืนตรงตรง ไอ ถ่ายให้ขาสั้นนะ ได้จ่ายค่าน้ำ
งานล้มแล้วนะ
แต่ละมุมน่ารักมากเลยนะคะ แล้วก็มุมถ่ายรูปเยอะมากๆเลย ถ้าสาวๆคนไหนไปรับรองไม่ผิดหวังค่ะ แล้วก็อีกมุมหนึ่งนะคะ มุมนี้ก็น่ารักมากเลย แบบทำมุมออกมาแบบน่ารักพอดีเลย เหมาะสำหรับถ่ายรูปจ้ะ ตอนเวลาเราถ่ายออกมานะ เราเดินออกมารอดูนะคะว่าเราจะเดินอะไร เราเดินออกมาเราก็ชนกระถางต้นไม้เขา โอ้ยดูสิดีนะที่ต้นไม้เขาไม่หักมากกว่านั้นน่ะ ก็ขำเลยตลกเลยจ้า มัวแต่ไม่ได้รูปสวยเนาะ ก็เดินไม่ดูตาม้าตาเรือจ้า เราก็จะกลับแล้วนะคะ แล้วก็วิวบรรยากาศตอน 4-5 โมงเย็นจ้าสวยมาก อันนี้เราก็จะกลับกันแล้วนะคะ
บ๊ายบาย สวยจังเลย เอามุมนี้ก็ได้ค่ะ เอามุมนี้หน่อย อาจอมนี่คือจอมยุทธเด้
คุณใหม่
หน้าเหมือนแม่มึงเลย หน้าเหมือนแม่มึงเลย
แค่อยากสนุก